Square root 6 ตัวบวกกันแล้วยกกำลังสองทำอย่างไร มาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นการถอด square root นะครับของแต่ละตัวนะฮะโดยยึดหลักน่าจะเป็น root 5เนี่ยนะครับ มีผลต่อข้อนี้มากนะครับ โดยเริ่มต้นจาก root 5นะครับroot 5ก็ต้องเกิดจากอะไรฮะ ตัวนี้ 20 เกิดจากอะไร มันต้อง 5 แน่นอนนะครับ เอา 5 คูณอะไร 5 4 20 นะฮะ เวลาถอด root ออกมานะฮะ root 4ได้อะไรฮะ ได้2 root 5ถอดไม่ได้ติดไว้นะครับ แน่นอนครับ มี 5 แน่นอนนะครับ อันนี้มี 5 แน่ๆ5คูณอะไร 5คูณ9นะครับ งั้น9 root 9ตอบอะไร ตอบ 3 นะครับ3 root 5ไปนะครับ อันนี้ 80 ก็เกิดจาก 5 คูณอะไร เอา 5 หารก็ได้ 5 1 เป็น 5 เหลือเศษ 30 5 6 30 ก็เป็น 16 ถอด root เหลืออะไร เหลือ 4 นะครับ4 root 5ไปนะครับ ต่อมา 125 ก็เกิดจาก 5 คูณอะไรครับ เอา 5 หารก็ได้ 5 2 เป็น 10 นะฮะ เหลือ 25 5 5 25 นะครับ ก็ถอด root มา root 25 ตอบ5 root 5ไปนะครับ คราวนี้เอา 5 คูณอะไรครับ ได้ 180 ก็เอา 5 หารก็ได้ครับ 5 35 เหลือเศษ 3 5 6 30 36 นะฮะ งั้นก็กลายเป็นอะไรครับ root 36 ก็คือ 6 6 6 36 นะฮะ root 5เอามาบวกกันหมดเลยนะครับตัวนี้ แล้วค่อยยกกำลังอะไรฮะ 2 โอ้โห นะฮะ งั้น root 5ครับตั้งไว้เลยนะครับ เอาสัมประสิทธิ์ตัวเลขข้างหน้าจับมาบวกกัน 1 กับ 2 บวกกันได้ 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 4 เป็น 10 10 บวก 5 ก็เป็น 15 15 บวกอีก 16 เป็น 21 แล้วยกกำลังเลยครับ 2วิธีการก็คือเอา 21 ยกกำลัง 2 มาคูณกับ root 5กำลัง 2นะฮะ 21กำลัง 2 คูณกับ root 5 root 5กำลัง 2 ก็เป็นอะไรครับ ก็จะกลายเป็นเลข 5 ไปนะครับ 21 คูณกัน 2 ครั้งนะครับ 21 คูณกัน 2 ครั้งก็ได้ไปเลยครับ อันนี้ 21 อันนี้ได้ 42 นะครับ ตอบ 441 นะครับ แล้วก็คูณ 5 ไป 5 1 เป็น 5 5 4 20 ทด 2 5 4 20 ก็เป็น 22 นะครับ งั้นข้อนี้ตอบ 2,205 ไป